เรือตรวจการของมาเลเซียพุ่งชนเรือประมงพื้นบ้านชาวไทยในเขตจังหวัดสตูลโดยระบุว่าเป็นการเข้าไปจัดสับจัดสับน้ำที่เข้าไปแล้วรุกล้ำน่านน้ำของมาเลเซียนะคะเหตุการณ์นี้ทางฝั่งไทยระบุว่าเป็นการลุกล้ำที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งเนื่องจากเรือประมงของไทยไม่มี จี พี เอส ค่ะทางการค้นหาก็พยายามจะค้นหาร่างคนไทยที่ตอนนี้ยังหายไปอยู่หนึ่งคนแต่ก็ยังไม่พบค่ะ เรือประมงพื้นบ้านในจังหวัดสตูลกว่า ยี่สิบ ลำพร้อมเรือตรวจการตำรวจน้ำและเรือตรวจการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสตูลลอยลำเรียงหน้ากระดานค้นหาร่างนายสุริยาเตะปูยูชาวประมงพื้นบ้านเขตรอยต่อน่านน้ำไทยมาเลเซียในตำบลเกาะปูยูอำเภอเมืองสตูลหลังถูกเรือตรวจการมาเลเซียพุ่งชนจมทะเลเมื่อวานนี้โดยอ้างว่ารุกล้ำน่านน้ำประเทศมาเลเซียค่ะตอนนี้การค้นหายังคงไม่พบนายสุริยานะคะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลเกาะปูยูบอกว่าเรือที่ชาวประมงใช้ส่วนใหญ่จะไม่มีเครื่องจับสัญญาณไมล์ทะเลเป็นเพียงความจำซึ่งทำกันมาตั้งแต่อดีตแต่ที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุรุนแรง เหตุการณ์ในครั้งนี้มองว่าทางการมาเลเซียทำรุนแรงกว่าเหตุต้องการให้ทางการไทยพูดคุยกับมาเลเซียเพื่อหาผู้รับผิดชอบค่ะ
ปกติแล้วปกติแล้วมันเตือนแล้วก็มันจับอย่างนั้นแหละมันไม่ชนหรอกใช่ไหมปกตินั้น
แล้วรอบนี้อะคะ
รอบนี้มันชนล่ะ
อืม ไม่ไม่เคยชนยังคนสูญหายอะไรเงี้ย
อ่ามันชนเรือคว่ำแล้วคนอีกคนหนึ่งทุนหาย
อืมค่ะ ตรงนี้นี่ทางทาง ลูกบ้านเขาว่ายังไงกันบ้างเขายอมกันไหม
โอ้ยลูกบ้านไม่ยอมเลย มันทำเกินกว่าเหตุ
ตำรวจน้ำจังหวัดสตูลบอกว่าปัญหาการรุกล้ำน่านน้ำเกิดขึ้นมานานแล้วนะคะโดยจุดที่กำหนดเป็นเขตน่านน้ำของไทยเป็นจุดน้ำตื้นไม่มีสัตว์ทะเลทำให้ชาวประมงเลือกไปทำประมงในจุดที่น้ำลึกกว่าประกอบกับเรือประมงพื้นบ้านไม่มี จี พี เอส จับสัญญาณซึ่งที่ผ่านมาชาวประมงพื้นบ้านทั้งสองประเทศทำประมงแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยและไม่เคยเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้มาก่อน ตำรวจน้ำได้เสนอเรื่องไปยังสอบต.ให้มีการพูดคุยระหว่างรัฐกับรัฐในการแก้ปัญหาต่อไปค่ะ